สวัสดีเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมพี่มหาพารวยผมมหาเชยครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูบ้านป่าชาดนะครับตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมาดูว่าบ้านหนึ่งร้อยตารางวาหลังเนี้ยนะครับมันอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนหลายท่านสนใจแต่ว่ายัง ยังติดปัญหาอยู่นะครับวันนี้วันที่อาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูกันนะครับบ้านหลังนี้นี่หนึ่งร้อยตารางวาแล้วก็แบ่งตัวบ้านอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ บ้านครึ่งหนึ่งแล้วก็พื้นที่ว่างอีกครึ่งหนึ่งนะครับทำอะไรก็ได้นะครับ อยากจะให้ดูว่า ไม่น่าเอาตรงไหนนะครับไม่คุ้มตรงไหน ถนนก็กว้าง รถจอดได้เยอะเลยเดี๋ยว ข้างหน้าไปสองร้อยเมตรก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วปีนี้น่าจะมาอีกนะครับเพราะว่ามีโครงการมาแล้วนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นปู อ่าเป็นเป็นจัด จัดหญ้าให้นะครับ เนี่ยพื้นที่ว่างนะครับ ชอบจังเลยครับพื้นที่ว่างๆแบบนี้เพราะว่าเรา จะทำอะไรก็ได้เนาะ นะครับ มีบ้านครับบ้าน ตัวบ้านโอ้สวยๆแบบนี้นะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ อัปเดตครับอัปเดต เริ่มทาสีเริ่มแต่งขอบนะครับสวยครับผม ด้านข้างกำลังจัดการนะครับ สร้างกำลังทำ นี่ครับประตูอู้ ประตู ประตูแบบ โทษครับ ไม่ทราบว่ามีคนอยู่ โทษครับ อ่านี่ครับ เมื่อกี้มีคนอยู่นะครับห้องเมื่อกี้เอาเราดูห้องนี้เหมือนกันนะครับ เสียงอาจจะก้องนะครับที่อยู่ในห้อง นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับอัปเดต น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับติดไฟติดอะไรแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มีแอร์แถมให้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ดูห้องน้ำกัน อ๋อสวัสดีครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อ้วนั่นนะห้องน้ำ โอ้สวยแล้วครับสวยแล้ว อ่าอัปเดตนะครับอัปเดต นี่สุขภัณฑ์ นี่ครับ ใช้ได้แล้วนะครับต่อเติมเอานะครับใครอยากต่อเติมชอบอะไร อันนี้ก็กำลังอัปเดตห้องครัวอยู่ อ่าห้องน้ำด้าน หลังก็กำลัง ทำนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่ ต้นกล้วยนี้บ่ตายด้วยครับกล้วยพระเทพครับ ต้นใหญ่หน่วยใหญ่ ครับ ครับพื้นที่ว่างๆเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยตารางวาที่ไม่ได้ถมนะ ที่ไม่ได้ถมด้านข้างๆนี่ เจ็ดแปดแสนนะครับ เฉพาะที่ดินนะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นที่ดินพร้อมบ้านนะครับ แล้วก็ถมสูงด้วย ถมสูงกว่าถนน ประมาณนี้นะครับ ถมสูงเป็นเมตรเลยนะครับนี่ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ ตรงนี้ไม่มีรอยน้ำท่วมดูตามเสาตามอะไรได้นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับผมคอนกรีตใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ถ้ารอให้คอนกรีตมาถึงราคาขึ้นแน่นอน บ้านหลังนี้หนึ่งร้อยตารางวาสองนอนสองห้องน้ำนี่ขายในราคาหนึ่งเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้า ใส่ไฟใส่อะไรเรียบร้อยแล้วสวยเลยนะครับ แถวแถวนี้ก็ห้าสิบตารางวา ก็หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้าแล้วนะครับผม บ้านพร้อมที่ดินนะครับ แต่หลังนี้เปิดราคาแบบ สบายมากเลยครับ รีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ราคาประเมินสูงด้วยครับ หลังนี้ ครับผม มีแถมม่านแถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็แอร์ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับบ้านหลังนี้ห่างสนามบินสิบสี่กิโลนะครับสิบสี่กิโลสำหรับเมืองขอนแก่นนี่ใกล้มากนะครับ เพราะว่า เฉพาะวงแหวนนี้ก็เกือบห้าสิบกิโลแล้วนะครับ แล้วก็ห่างเซ็นทรัลขอนแก่นนี่สิบเจ็ดกิโลครับ วิ่งรถไปประมาณสิบ ยี่สิบนาทีนี่ก็เข้าเมืองได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ